จะเป็นยังไงถ้ามีท่าทางแอนิเมชันนะครับผมแบบเจ๋งๆนะครับให้เราได้เลือกเล่นต่างๆมากมายเลยนะครับอย่างเช่นการนั่งแบบนี้นะครับผมหรือการนอนแบบนี้นะครับผมก็จะมีให้ในมอดมือถือหรือว่า add-on ในตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เราสามารถนะครับให้ดอกไม้ได้แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เจ๋งอีกแบบหนึ่งนะคุณผู้ชมดูนะครับ นี่ครับท่าทางนะครับผมแล้วก็เราจะสามารถใช้ skill ได้ด้วย นี่เป็นไงอย่างเฟี้ยวเลยนะครับนี่ครับนี่โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผม BK1 นะครับผมวันนี้ผมก็มีนะครับผม mod มือถือหรือว่า add-on นะครับที่เราเนี่ยจะสามารถนะครับผมใช้นะครับผม skill ต่างๆนะครับผมของอาวุธได้นะครับแล้วก็จะนะครับมีแอนิเมชันเพิ่มเติมด้วยนะครับผมก็ add-on นี้นะครับผมชื่อว่า Fiery นะครับผม X F A Animation นั่นเองนะครับก็คือว่ามันจะมีแอนิเมชันต่างๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมเดินแบบนี้นะครับก็จะมีคล้ายๆเหมือนเป็นลมนะครับเห็นปะเหมือนเป็นลมด้านหลังนะครับแบบเราวิ่งผ่านลมอะไรเงี้ยนะครับจะมีเส้นๆออกมานะครับแล้วก็มีผ้าคลุมมาให้ด้วยนะครับผ้าคลุมแบบพลิ้วไสวเลยดูดิน่านะครับที่จะมาใน add-on อันนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมอย่างที่เห็นไปนะครับเราเนี่ยจะสามารถนะครับนั่งได้ด้วยนะครับนี่นะจะเป็นท่าทางต่างๆนะครับนี่นะครับเราสามารถนั่งได้นะครับผมโดยเราเนี่ยนะครับผมใช้เจ้าสีเอาไว้ย้อมนะครับเอาไว้ทำการทำแอนิเมชันในการนั่งนะครับพวก white dye นะครับผม light gray dye อะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ black dye นั่นเองนะครับก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยนั่งได้หรือว่านอนได้นะครับมันใช้ได้หลายแบบนะครับนี่เห็นปะอันนี้กอดเข่าก็ได้นะครับอันนี้คือท่ากอดเข่านั่นเองนะฮะนี่นะครับคือหนึ่งอันเนี่ยมันใช้ได้หลายท่านะก็ลองกดกดดูเห็นปะนะครับมันก็จะเปลี่ยนท่าไปนะครับหลายแบบเลยครับลองกดดู ปุ๊บนี่ครับเห็นปะมันก็จะเปลี่ยนท่าไปหลายแบบเลยนะครับนี่นี่ครับผมการใช้ก็จะแตกต่างกันไปเนาะแต่ละอันนะครับผมนี่ครับอันนี้คือแกว่งขวาได้ด้วยนะครับผมนะ ก็จะหลายได้ใช้ได้หลายแบบเลยนะครับหนึ่งอันเห็นปะนี่นะครับผม โอเคส่วนนี้ก็เป็นการนอนนะครับ เราเห็นกันไปแล้วนะครับการนอนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า add-on นี้นะครับมีอะไรกันบ้างเนาะนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับผมก็จะเป็นอาวุธต่างๆมากมายเลยนะครับเนี่ยเขาจะมีเพิ่มให้มาให้เราเนี่ยได้เอาไปเล่นกันนะครับซึ่งเราสามารถนะครับเอาไป craft ได้ในโหมดเอาชีวิตรอดด้วยนะครับแล้วก็อาวุธที่มันใช้ skill ได้เนี่ยนะครับเราต้องมาทำการ craft ในโต๊ะอันนี้นะครับผมอ่าโต๊ะอันนี้นะครับ craft แบบพิเศษนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าการ craft มัน craft ยังไงเนาะครับเราต้องมา craft ในเครื่องนี้นะครับผมเนี่ยนะครับเราต้องมา craft ในเครื่อง Advanced นะครับผม Smithing Table นะครับผมก็เครื่องนี้เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับอาวุธกันดีกว่านะครับว่ามันเนี่ยมีความแปลกตายังไงเนาะนะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยนะครับมันสามารถใช้ skill ได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาหยิบกันมาทีละนิดอันดีกว่านะครับ ก็จะแตกต่างกันไปเนาะนะครับอาวุธแต่ละอาวุธเนาะโอเคเรามาดูกันธนูอันแรกนะครับนี่ถ้าเราใช้อาวุธเนี่ยหยิบมาตรงช่องซอสเห็นปะคือตัวละครเนี่ยนะครับผมมันจะเอาอาวุธนะครับมาใส่ไว้ด้านหลังนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับก็เป็นอะไรที่แปลกตามากนะครับเดี๋ยวเรามาดูการยิงธนูกันดีกว่านะครับนี่ครับนี่คือท่ายิงธนูนะครับเดี๋ยวลองยิงธนูนะว่าธนูนี้จะเป็นยังไงครับ นี่ นะครับเป็นเหมือนธนูอ่าไฟนะครับ ธนูไฟที่สามารถระเบิดได้นะครับลองยิงดู นี่ นะฮะ นี่นะครับนี่คือธนูนะครับยิงแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำการ reload สักแป๊บหนึ่งนะครับก็ยิงได้อีกแต่ละทีเนี่ยต้อง reload ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับธนูนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูพวกดาบกันดีกว่านะครับดาบเนี่ยผมมองเลยว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอ summon mob มาสักตัวหนึ่งก่อนนะครับมาโชว์มาโชว์การฟันนะฮะว่าจะเป็นยังไงเนาะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับพวกดาบพวกนี้นะครับเห็นปะดาบ of Justice นะครับอันแรกนะครับผมก็ถ้าเราเนี่ยเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะครับผมเราจะสามารถกันได้นะครับผมนี่ครับกัน damage ได้นะครับเดี๋ยวผมลองดูว่าจะเป็นยังไงนะไปลองดูครับผมมาครับโหมดเอาชีวิตรอดครับเดี๋ยวเราลองการดูนะครับว่าเป็นไง นี่ครับ ก็จะสามารถกันได้นั่นเอง นะครับผม แต่เลือดเลือดก็ลดอยู่นะฮะอ่ะโอเคนะครับกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเรามาลองใช้กันดูนะครับว่าแต่ละดาบเนี่ยเป็นยังไงนะครับโอเคดาบแรกเนี่ยนะครับผมก็ดาบ of Justice นะครับผมเราจะสามารถใช้ skill ของดาบได้นะครับเพียงแค่กด ค้างที่หน้าจอนะครับ นี่ นี่แล้วดูการฟันทุกคน นี่ครับดูแอนิเมชันการฟันฮะนี่ครับดาบใหญ่มันจะหนักนิดนึงนะครับผมดาบใหญ่นะ นะครับส่วน skill เนี่ยดาบอันนี้เนี่ยเราจะสามารถกระโดดขึ้นมาด้านบนได้นะครับผมกระโดดขึ้นมาด้านบนได้แล้วดูก็จะมีสถานะนะครับเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะครับนะดาบอันนี้เนาะ เนี่ย คือการใช้ skill เนี่ยเราต้องรอ reload สักแป๊บหนึ่งนะถึงใช้ใหม่ได้นะครับโอเคตอนนี้น่าจะใช้ได้ละเดี๋ยวลองลองดูนะครับ นี่ครับกระโดดไปแบบนี้แล้วแล้วก็ฟันได้แบบนี้เลยนะฮะก็นี่คือนะครับเอฟเฟกต์ที่ติดมากับดาบของ add-on ตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะ Ender Claymore นะครับมาดูกันว่า Ender Claymore จะเป็นยังไงนะครับลองใช้ดูอ่า อ่ามันต้องการไอ้นี่ครับผมอ่าไอไอมังกรนะครับ Dragon Breath นั่นเองนะครับเราต้องใช้มาด้วยเดี๋ยวผมค่อยดูแล้วกันเจ้าดาบนี้เรามาดู Dark Steel นะก่อนกันก่อนดีกว่าครับ Dark Steel Claymore นะครับมาก่อนว่าทำไงทำอะไรได้ นี่ครับอ๋อเหมือนเป็นการ warp ได้นะครับดาบอันนี้นะครับ นี่ดาบอันนี้เหมือนเป็นการ warp ได้เดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวรอมัน reload สักแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับมันเป็นการ warp มาได้นะครับ โอ้แต่ดาบแรงมากครับทีเดียวตายเลย นะครับ damage บวกสิบนะครับ super jump นะครับกระโดดสูง อ่า อันนี้อ๋อมันก็จะมีบอกนะครับไม่ใช่ warp นะครับ warp จะเป็นอันนี้อันนี้เนี่ยมันจะเป็นการกระโดดแบบ ไปด้านหน้านะครับก็คล้ายๆการ warp แต่มันก็จะกระโดดไปครับดูดิ นี่ครับ กระโดดแบบซูเปอร์นะครับผมนะ อันนี้นะครับผมเป็น Void อ่า Breaker นะครับผมเป็นคล้ายๆอ่าอ่าขวานนะครับคล้ายๆขวานที่แบบอันใหญ่นะครับ ดูเราจะวิ่งช้ามากนะครับ ดูกันว่าทำอะไรได้นะครับ อืมคือทุบลงพื้นนะฮะก็จะเกิดอาการสั่นสะเทือนนะครับลองตีธรรมดาดู นี่ครับ นี่คือการตีธรรมดานะครับ แหม นะครับส่วนการคลิกค้างก็คือว่าการใช้ skill นั่นเองครับนี่นะครับทุบลงไปตรงพื้นเลยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองใช้ดาบอันนี้ดูนะครับ diamond นะครับผม อันใหญ่เลยดาบใหญ่เลยนะครับลองดูครับ นี่ครับ ป้องกันได้แต่เลือดก็ลดอยู่นะครับ เราลองใช้ skill ดูว่าทำอะไรได้ อืมกระโดด นะครับ เป็นการกระโดดขึ้นมาด้านบนนะครับดาบ diamond อันนี้นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นปอกของคาตานะนะครับนี่คาตานะที่ผมโชว์ไปนะครับในต้นคลิปนะครับ ลองใช้ดูนะคาตานะเป็นยังไงนะใช้ skill ดูนะครับ อืมโอ้โห นะครับเหมือนเป็นการพุ่งนะครับเราก็จะมีแบบเหมือนมีไฟออกมาด้วยนะ พุ่งเร็วมากนะครับพุ่งเร็วมากเร็วจริง การฟันธรรมดาก็ประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ครับการฟันธรรมดานะครับส่วนการกดค้างเนี่ยนะครับจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าแล้วก็ฟันเลยนะฮะ นี่ครับ skill นะครับโคตรเท่นี่ครับผมแอนิเมชันการว่ายน้ำนะครับผมก็จะประมาณนี้นะปรับเปลี่ยนจากเดิมมาเลยนะครับนี่ นี่ นะครับผม อ่ะ นะครับการว่ายน้ำนะฮะแล้วก็การบินนะครับการบินซ้ายขวานะครับผมก็นี่จะปรับเปลี่ยนจากเดิมเลยนะครับ นี่ ปกติมันจะแบบบินตรงๆนะครับอันนี้คือจะเอียงนิดนึงนะครับคล้ายๆซูเปอร์แมนเลยนะฮะมีผ้าคลุมด้วย <laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับอ่ะลงมาเมื่อกี้ ดูดูตอนการลงนะครับ นี่ นะครับท่า landing นะฮะ เจ๋งเลยนะครับผมทุกคน อาจจะมาดูของต่อนะครับผมวันนี้ ก็ อาจจะรีวิวไม่หมดนะครับก็อยากให้ทุกคนไปลองเล่นกันเองนะครับผม อ่ะมาลองดูพวกมีดสั้นกันดีกว่านะครับอ่ะเมื่อกี้ผมยังไม่ได้โชว์นี่เลยนะครับ Ender Claymore เนี่ยนะครับมันต้องการเจ้าเจ้านี้ด้วยนะครับผมอ่ะนะครับไอ้ดาบอันนี้นะครับ Ender Claymore เนี่ยนะครับมันต้องการเจ้า Dragon Beast ด้วยนะครับผมแล้วก็เอาจัดมาเลยแล้วกันนะครับอ่ะจัดมาเลยไปเดี๋ยวเราลองใช้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ไปครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ครับ จะสามารถ warp มาได้นะครับผม warp มาตีพวก monster หรืออะไรอื่นๆได้เลยนะครับ ดูนะครับอ่ะผมเอามาเยอะๆเลยนะครับ โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ กับดาบ Ender Claymore นั่นเองนะครับปึ๊บนี่ครับ เราสามารถ teleport ได้นั่นเองนะครับผมอ่าถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งเลยนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นพวกอ่ามีดสั้นนะครับมีดสั้นนะครับ ลองใช้ดูนี่ครับมีดสั้นก็จะเป็นประมาณนี้ สามารถ teleport ได้นะ อันนี้นะครับผมโว้สุดยอดเลยนะครับ ไม่ใช่ teleport นะครับ dash เขาเรียกว่าการ dash ไปข้างหน้านะครับ ผมก็นึกว่า teleport ทั้งหมดเลย มันเป็นการอ่าพุ่งไปด้านหน้าแบบไวๆนะครับผมนี่นี่ครับฟึบเฮ้ยโคตรเท่นี่ครับ นี่ ว้าว ยังเจ๋งเลยฮะ อ่า นะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับ แต่ละแบบเนี่ยก็จะใช้แตกต่างกันไปได้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถไปเลือกเล่นกันเองได้นะฮะ อ่ะ เรามาลองดูอะไรกันดีกว่านะครับ อ่ะ อันนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เป็น double stick นะครับ แล้วก็พวกคาตานะพวกนี้นะครับผมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้คือซองใส่คาตานะนั่นเองนะฮะ เอาเป็น spear แล้วกันนะครับ spear แล้วก็เคียว โอเคนะครับผมจะประมาณนี้ เอ้ย ลืมลืม trident นะครับ trident นี่โคตรเจ๋งเลยนะ ไป อืม ก็ทุบเหมือนกันเลยนะ พวก เอ่อ พวกขวานพวกอะไรนี้นะครับผมก็จะเป็นการทุบลงไปตรงที่พื้นนะครับ ส่วนการฟันก็แอนิเมชันประมาณนี้ นี่นะครับมาส่วนนี้ก็จะเป็นมา double stick นะ double stick ตีแล้วก็จะลอยขึ้นไปด้านบนสองครั้งนะครับ เหมือนตีสองทีนะครับ นี่นะครับ ส่วนการ skill เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ เอาไว้ตีอย่างเดียวนะครับ ตีให้มันอ่าเด้งไปข้างบนสองรอบนะครับนี่อ่าฮะโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นคาตานะ diamond นะครับ คาตานะ diamond เดี๋ยวลองเสก creeper ดูด้วยกันดีกว่า creeper มา มา มาลองดูคาตานะ diamond จะเป็นยังไงนะครับ นี่ท่าหยิบนะครับ นี่อ่า นี่ครับผมท่าหยิบคืออย่างเท่เลยนะฮะเฮ้ยจุบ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 นี่ครับผมจุบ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 นี่นะ skill skill ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเค iron katana นะครับผมก็เนี่ยครับหยิบจากซองได้เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ นี่ครับ skill ก็ใช้ได้เหมือนกันเลยนะสำหรับ iron katana นะครับผมมามาลองดูหอกครับ นี่นะครับผมใช้ skill ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเคียวนะครับ ผมเคียวเนี่ยนะครับสามารถดึงพวก monster นะครับเข้าหาตัวเราได้นะครับ แล้วก็ฟันไปเลยนะฮะนี่คือนะครับ skill ของเคียวนั่นเองนะครับ สามารถดึงพวก monster หรือม็อบต่างๆ เข้ามาหาเราได้นะครับ นี่นะครับ ดึงมาเลยนะครับโคตรเจ๋ง อืม อืม นะฮะ โอเค แล้วก็นี่ครับผม Ender Trident อันนี้นะครับผม Ender Trident เนี่ย เราสามารถปาแล้วก็นะครับไปกับ Trident ได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็นะครับมันจะมีเพิ่มมาด้วยนะ ถ้าเราปาแล้วก็แล้วก็ไปกับ Trident เนี่ยนะครับ เราจะได้เพิ่มมาอีกนะครับ ไม่รู้อันนี้เป็นบั๊กหรืออะไรนะครับ แต่ก็ได้เพิ่มมาเฉยเลยนะครับ ดูดิ ยิ่งยิ่งปาไปเยอะเท่าไหร่นะครับ จะยิ่งได้เอ่อ Trident มากขึ้นเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลองฟันดูนะครับ นี่ นี่ครับผมแอนิเมชันการฟันนั่นเองนะฮะ ก็ไปมีอะไรอีกไหมครับผมเอ้ยผมลืมนี่ครับ อันนี้เป็นเหมือนนวมนะฮะ เหมือนนวมเอาไว้ต่อยมวยอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับนวมอันนี้โอเคใส่ดูครับผมปึ๊บนี่นะครับผมพอใส่แล้วเนี่ยนะครับผมก็จะมีเอ่อเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงหมัดเราเห็นปะนี่ลองต่อยดูนี่ นี่คือแอนิเมชันการต่อยนะครับ นี่นะฮะคล้ายๆนวมต่อยมวยเลยนะฮะนี่ปึ๊บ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 นะครับ สามารถใช้ skill ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า skill เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปลองใช้ดู มันเป็นนี่ครับมันเป็นกระโดดขึ้นนิดนึงนะครับนี่แล้วมีเสียงด้วยเห็นปะเสียงต่อยนี่นี่ครับ skill ของนวมนี่ครับมันเป็นกระโดดขึ้นนิดนึงนะครับผมไม่ได้สูงมากอะไรมากมายนะครับมันเอาไว้ buff การต่อยนะครับจะทำให้ต่อยเนี่ยแรงขึ้นนะครับ กับการที่เรากระโดดขึ้นนะครับ กับการที่เราใช้ skill นะครับ นี่ครับผมเห็นปะจะโดน damage ด้วยนะครับ monster นะครับ แล้วก็ต่อยได้เลยนะฮะอุ้ยเจ๋งเลยนะฮะมีอะไรอีกไหมวันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับ ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะฮะผมบอกเลยว่าสนุกมันจริงๆ <laughs> สนุกมันจริงๆนะครับผมกับท่าทางแอนิเมชันใหม่นะครับผมแล้วก็เพิ่มอาวุธนะครับผมต่างๆเนี่ยนะครับจากเดิมนะครับผมให้เราไปลองเล่นกันนะครับผมโอเค เรามาลองดาบนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ยังไม่ได้ใช้เลยเมื่อกี้หืมโอเคครับ แล้วก็จะมีพวกชุดเกราะเพิ่มเติมด้วยนะครับ นี่ครับผมคุณผู้ชมก็สามารถไปดูกันได้นะครับ นี่เอ้ยมีนี่ด้วยครับผมเป็นมงกุฎนะครับ ผมลืมผมลืมโชว์นะครับอ่ะนะครับผมนี่นะครับผมปรับให้ตอนเช้าแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะฮะนี่นะครับผมก็จะมีมงกุฎด้วยนะครับผมนี่พอใส่แล้วผมก็จะเป็นมงกุฎเพิ่มขึ้นมานะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมนะฮะทุกคนนี่เอาไว้คลุมหัวนะครับนี่นะครับผม แต่บอกว่าเหมือนจะล่องหนได้หรือเปล่า เอาไว้พรางตัว อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็พวกชุดเกราะประมาณนี้นะครับ นี่ชุดเกราะใหม่นะครับ นี่ สีเหลืองนะครับ ลองเอาไปดูกันได้นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ชุดเกราะก็จะมีหลากหลายเลยนะ ให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้กันนะครับผมนี่เลย นะครับ นี่ทำจากแร่หรือทำจาก สิ่งต่างๆนะครับผมก็เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมอยากเอาไปลองเล่นนะครับผมก็สามารถเอาไปลองเล่นกันดูได้นะผมบอกเลยว่าสนุกจริงๆนะครับผมมีทั้งแอนิเมชันเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็พวกอาวุธต่างๆ สามารถใช้ skill ได้นะครับผมก็ลองเอาไปดูกันนะครับผมสามารถโหลดได้ที่ด้านล่างคำอธิบายได้เลยนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใหม่ครั้งหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับผมมาเจอกันครับเย้